สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะคะ ก็ยกเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ อยู่ในช่วงหนึ่งเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ดวงเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะมีความใจร้อนนะคะ มีความทะเยอทะยานนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะตื่นตัวอยู่เสมอ พัฒนาตัวเองแอคทีฟอยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงที่คุณจะดิ้นรนต่อสู้ชีวิต เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะมีการ ได้ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆ หรือมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้กับตัวเองนะคะ ดวงเนี่ยช่วงนี้คุณมีโอกาสอยู่ใกล้กับ เพื่อนหรือสังคมที่ มีองค์ความรู้นะคะ หรือได้อยู่ใกล้กับคนที่เป็นผู้รู้นะคะ เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ บุคลิกภาพจะดีขึ้น จะดูแลตัวเองมากขึ้น ดูแลสุขภาพภายนอกภายในแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะ คุณจะเป็นที่หมายปองต่อคนรอบข้างต่อเพศตรงข้ามด้วย ทำอะไรในกิจการใดๆก็ตามที่ชาวราศีมีนทำอยู่เนี่ยจะได้รับเกียรตินะคะ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เรียกได้ว่าชื่อเสียงคุณเนี่ยจะเลื่องลือนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีเครือข่ายที่กว้างขวางมากขึ้น ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนให้การยอมรับเคารพนับถือหรือ คุณจะได้รับการเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน สุขภาพชาวราศีมีนต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือ มีโอกาสมีเรื่องเดือดร้อนจากมิตร จากมิตรภาพบางคน หรือพรรคพวกบางคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เพื่อนฝูงบางคนนำเรื่องเรื่องเดือดร้อนมาให้กับคุณด้วยเช่นกัน ดวงชะตาเนี่ยโชว์มาอีกว่าชาวราศีมีนคุณจะมีชื่อเสียงในสังคมมากขึ้น ในในเครือข่ายนั้นๆ ในวงงานนั้นๆ ในสังคมนั้นๆมากขึ้น จะเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนรอบข้างนะคะ หรือจะเรียกว่า คุณมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในสายงานของตนมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษา ใน องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ มีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มมาพัฒนาต่อยอดตนเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ดวงเนี่ยนะคะยังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้ชาวราศีมีน ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทอง ดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่ามีความโชคดีในเรื่องการเงินการทอง โดยเฉพาะจาก คำพูด คำพูดของคุณ วาจาของคุณเนี่ยสามารถที่จะเรียกทรัพย์หรือก่อเงินก่อทองได้นะคะ เป็นคนเรียกได้ว่าพูดเก่ง พูดจาเก่งเจรจาสามารถที่จะโน้มน้าวใจ ลูกค้าหรือโน้มน้าวใจคนรอบข้างได้นะคะ เป็นช่วงที่ ถ้าใช้คำพูดใช้วาจานะคะ ไปในทางที่ดีเนี่ยก็มีโอกาสเรียกทรัพย์ เรียกเงินได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะ รู้จักช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่า อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของช่องทางรายได้นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทำมาหากิน มีการพัฒนา มีการปรับปรุง หรือต่อยอด ช่องทางทางการเงินบางอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดวงเนี่ยการเงินเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาส เสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองหรือคนใกล้ตัว ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขโมย เงินหายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือชาวราศีมีนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ มีช่องทางในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับเนี่ย เช่นเป็นหมอดูนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายเนี่ย การเงินตรงเนี้ย จะ สภาพคล่องขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นได้ได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ทำงานหรือทำมาหากินในช่องทางดังกล่าวเนี่ยก็จะแปลว่าต้องระวังเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพ หรือ ในเรื่องของการเงินมีโอกาสมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์ทางการเงินให้เสียไปด้วยนะคะ ชาวราศีมีนมีโอกาสนำเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์และหลักทรัพย์นะคะ มีโอกาสเสียเงินไปกับซื้อการซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อที่อยู่อาศัย หรือมีเหตุให้คุณนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยชาวราศีมีนมีโอกาสมีมิตรสหายหรือมีเพื่อน คอยเป็นศัตรูกับคน มีเพื่อนบางคนมีญาติพี่น้องบางคนมีมิตรภาพบางคน ไม่สนับสนุนคุณนินทาคุณในทางเสียหาย มีเพื่อนบางคนมีญาติพี่น้องบางคน ใส่ร้ายป้ายสีด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสมีเรื่องเดือดร้อนจากมิตรภาพจากเพื่อนจากญาติพี่น้องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไว้ใจใครให้มากนะคะ ต่อมาชาวราศีมีนเนี่ยสุขภาพเนี่ยดังที่ดอกบอกไปนะคะ ก็คือต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายด้วยเช่นกัน แต่ใดๆก็ตามเนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยชาวราศีมีนถ้าเป็นอะไรมีปัญหาในด้านของสุขภาพใดๆเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอหมอดียาดีรักษานะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะมีรายได้มีรายรับเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม จะหาเงินเก่งขึ้น หาเงินอย่างมีความชำนาญในการหาเงินมากขึ้น ค้นพบช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงในเรื่องของความรัก ชาวราศีมีนสำหรับคนที่โสด คนที่โสดเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คนโสดจะมุ่งเน้นไปที่การหาเงินหาทองโฟกัสไปที่เรื่องเงินมากกว่าการที่จะโฟกัสเรื่องความรัก คนโสดยังยังไม่สนใจเรื่องความรักมากนักนะคะ จะหมกมุ่นไปเรื่องของการทำเงินมากกว่านะคะ ดวงเนี่ยถ้าสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่มีโอกาสมีโชคจากคู่ของคนรัก คู่ของคนรักเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินได้เงินจากคู่ก็ได้นะคะ ดวงเนี่ยมีในลักษณะนี้ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณเนี่ยกับคู่เนี่ยนะคะ โฟกัสไปที่การทำเงินเพิ่ม คุณกับคู่โฟกัสไปในเรื่องของการสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ สร้างช่องทางใหม่ๆด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ต่อมาในเรื่องของงาน การงานช่วงนี้ชาวราศีมีนคุณจะงานยุ่งมากขึ้น งานเยอะงานล้นมือ ก็คือจะอยู่กับงานตลอดเวลา ทุ่มเทกับการทำงานมาก เป็นคนบ้างาน อาจจะมีการเบื่อเบื่อหน่ายในการทำงาน หรือมีภาวะความเครียด ความภาวะความกดดันสะสม จากการทำงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ควรหาเวลารีแลกซ์บ้างนะคะ เพราะชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็จะไม่ตกงานไม่ขาดงานท่านใดที่ตกงานไม่มีงานก็ลองไปสมัครงานมีโอกาสได้งานในช่วงดังกล่าวนะคะ ส่วนท่านที่มีงานทำเนี่ยก็แน่นอนงานจะมากขึ้นล้นขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ หลักๆแล้วดวงชะตาจะมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ